ทุกคนเราอยู่ที่ ก๋วยเตี๋ยวยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นฮะ ของแท้อยู่ที่ตลาดเจ้าพรหมอยุธยาดังมากทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นี่ฮะเมนูก๋วยเตี๋ยวยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นนะฮะ นะหนึ่งเดียวฮะนี่จะเป็นสูตรพิเศษของเขานะซอส เนี่ยมะขามราดกินกับก๋วยเตี๋ยวสตงสเต๊ะมีเต้าหู้ทอดสูตรพิเศษของที่นี่เลยทุกคนลูกชิ้นนงลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาแท้หมดเลยทุกคนนี่ฮะบรรยากาศในตลาดเลยทุกคน เลิศมากหนึ่งเดียวยิ่งใหญ่อลังการทุกคนดูสิ ลูกชิ้นใหญ่ยักษ์ยักษ์ใหญ่นะฮะทุกคน นี่ฮะ ที่อีกช่องหนึ่งนะฮะทุกคนเราจะมีสองช่องค่ะ เราต้องถ่ายช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนี่ขนาดเป็นช่วงที่ไม่ใช่แบบพีคพีคถ้าพีคนี่คนจะมากันเต็มเลยนะฮะยิ่งตอนตอนเที่ยงใช่ไหมนี่เรามาสายแล้วยกแรกก็คือช่วงเช้าเขาจะแบบไปแล้วยกหนึ่งชุดใหญ่ลูกค้าใช่ไหมจัดเต็มตลอดทั้งวันเลยฮะทุกคนจ๋านี่มากันโหตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสองเลยนะฮะร้านเนี่ยลูกชิ้นก็ทำของแท้ลูกชิ้นยักษ์ใหญ่ฮะทุกคนเปิดเจ็ดโมงถึงบ่ายสามนะฮะทุกคนนี่ฮะในตลาดเจ้าพรหมเขารู้จักกันหมดเลยทุกคนจ๋า นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศแบบนั่งสบายๆกันเองมากค่ะ นะฮะเหมือนเรากลับมาบ้านแต่มีความเป็นกันเองนะฮะทุกคน เอามาอีกช่องหนึ่งทุกคน ต้องถ่ายครบทุกช่องเพราะว่าสองช่องก็จะมีกลุ่มเป้าหมายหลากหลายช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่งทุกคนมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโฆษณาเข้าสองช่องรวมกัน ร้อยกว่าตัวอันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจค่ะ อืม ภูมิใจที่ได้มาเยือนร้านอร่อยอร่อย ของดีแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองค่ะ อืมอร่อยมาก อ่ะทีนี้มากินในนี้บ้างเผือกทุกคน เผือกของเขา ทอดกันร้อนๆเลยค่ะ อืม อย่าลืมนะฮะอยากจะบอกว่ามาอยุธยานั่งรถไฟมาสะดวกที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือพักที่ภูวาตรงข้ามเลยรีสอร์ทแบบธรรมชาติมากราคาจับต้องได้ ติดแม่น้ำป่าสักข้ามเรือมาตลาดเจ้าพรหมมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์เนี่ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นเออเรียกผิดเรียกถูกไม่เป็นไรแต่มาให้ถูกร้านนะฮะทุกคนจ๋าของแท้อยู่ที่ตลาดเจ้าพรหมฮะ เลิศอ่ะป้อน อืม อร่อยมาก น้ำจิ้มมันก็อร่อยเวอร์อืม อืมอร่อยมากอยากให้ทุกคนเดินไปวัดเสนา เสนาสนาราม ไปชมภาพวาด นะฮะในโบสถ์นะฮะที่มีรัชกาลที่สี่เป็นภาพวาดนะไม่ใช่ภาพจริงนะ ภาพวาดเหมือนกับเป็นพระพุทธเจ้าอะฮะอย่างนั้นนะฮะแต่เป็นรัชกาลที่สี่ส่องกล้องโทรทัศน์ดูสุริยคราสทุกคนในท้องอ่า สำนักเออเขาเรียกว่าอะไร พระบรมมหาราชวังทุกคนภาพสวยมากหายากมากหนึ่งเดียวในโลกเลยค่ะซึ่งน้อยคนจะรู้นะแล้วก็ไปสักการะพระอินทร์แปลงเดินจากร้านนี้ไม่ไกลค่ะทุกคน ก่อนจะถึงตลาดหัวรอตรงแบบพระราชพระราชวังตำหนักจันทร์สมัยก่อนตรงนั้นที่พระนเรศวรมาประทับอะค่ะทุกคนต้องมานะฮะทุกคนไม่นั้นจะเสียดายมาก อร่อยมากค่ะ อืม ทุกคนฉันจะบอกว่า ฉันนึกว่าอร่อยสุดๆไปแล้วนะฮะพอกินจริงๆนะฮะกินยิ่งกินยิ่งอร่อยอะ สุดยอดทุกคนจ๋าอื้อฮือ นุ่มละมุนอร่อยไปหมดแล้วก็เนื้อไม่เหนียวเลย อืม อร่อยมาก อืมทุกคน ถ่ายสลับกันก็เลย อาจจะต้องพักบ้างนะฮะทุกคนอร่อยมากใส่พริกน้ำส้มไปอีกหน่อยยิ่งเลิศค่ะสำหรับใครที่ชอบเปรี้ยวนะจ๊ะ บอกอีกทีหนึ่งเนาะใครมาอยุธยาสะดวกสบายค่ะทุกคนจ๋าใครจะไปวัดพระศรีสรรเพชญใครจะไปวัดมงคลบพิตรนะฮะจากภูวาก็ไปวัดกล้วยวัดเกาะแก้ววัดพนัญเชิงได้ค่ะทุกคน นะครับแต่ถ้าอยากให้ฟินจริงๆนะทุกคนเดินจากร้านเนี่ยค่ะตรงไปหัวรอเรื่อยๆเนาะเดินไปให้สุดจนถึงหน้าวัดพระเมรุนะฮะมันจะมีทางลัด เข้าไปพระที่นั่งบรรยงรัตนาที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระฮะทรงประทับพักผ่อนอิริยาบถจะเห็นพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์อุ้ยสวยค่ะตรงนั้นวิวสวยมาก นะฮะเลิศมากใครจะไปวัดเชิงท่าตามรอยอเจ้าจะไปวัดเอ่ออะไรนะเขาเรียก วัด แม่นางปลื้มใช่ไหมที่ลิซ่าไปอะฮะก็เดินจากที่นี่ไปได้เลยเดินชมเมืองค่ะทุกคนอย่านั่งสองแถวนั่งสองแถวบ้างพอเป็นพิธีค่ะแต่ถ้าเดินมันจะฟินมากทุกคนจะอาป้อน อื้อฮือ อร่อยมาก นั่งสองแถวสิบบาทไปวัดไทยวัฒนารามก็ได้ นะฮะ นั่นแหละ เลิศ สองแถวที่นี่สะดวกสบายแล้วก็ราคาประหยัดมาก อืม นี่เมนูเขาเลิศนะทุกคน นะฮะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปบางมูลนากค่ะแข่งเรือยาวทุกคนจะจะไปเทศกาลเดือนสิบที่นครศรีธรรมราชทุกคนจะตามรอยมานะว่าเราจะพาไปแซ่บที่ไหนร้านไหนดีจริงเราถึงจะไปเยือนนะฮะแต่ที่แน่ๆมาอยุธยาต้องนี่หาเลิศมานอนที่ภูวาทำให้เราได้เจอร้านดีๆคาเฟ่น่ารักน่ารักมีก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยทุกคน นะฮะนี่ฮะเกาเหลาเนื้อมังสวิรัติก็มีนะเย็นตาโฟก็มานะจ๊ะนี่ฮะลูกค้าเข้าตลอดเลยทุกคนดูสิ ที่อร่อยมากทุกคน นะฮะคนดังๆเยอะนะอยุธยาเนี่ยนอกจากจะของดีที่นี่แล้วเนี่ยก็จะมีคนดังๆดาราดำรงพุตานรวงทองทองลั่นทมแม่ชีสันสนีก็คนอยุธยานะแม่ชีสันสนีอะฮะที่เป็น รองมิสออดาสมัยนวรัตน์ยุคตนันรู้จักใช่ไหมนวรัตน์จิ๊กที่เป็นดารานางเอกดังมากเล่นหนังสามร้อยสี่ร้อยเรื่องอะฮะ นวรัตน์แม่ชีสันสนีเขาได้นางงามในยุคนั้นนะฮะแม่เอ่อประกวดนางงามออดาสเวทีเดียวกันเลยกับนวรัตน์นะฮะอ่ะป้อนทุกคน อืม จะรู้จักใช่ไหมรวงทองทองลั่นทมที่ร้องเพลงยังจำได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยฮะ ทุยจ๋าอะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อพี่เอกสรพงษ์อำเภอมหาราชนะฮะศิลปินแห่งชาติที่เป็นพระเอกคู่ขวัญของนวรัตน์ยุคตนันท์นะทุกคน ใครมาเที่ยวอยุธยาก็อย่าลืมนะฮะมาแวะมาที่ตลาดเจ้าพรหมเดินมานี่เลยหาก๋วยเตี๋ยวยักษ์ใหญ่ลูกชิ้นของดีเมืองอยุธยาของเขาชลิตชลัดเฟื่องอารมณ์ก็เป็นคนอยุธยานี่ ใช่ไหมชลิตเฟื่องอารมณ์ที่มีไร่อยู่ที่จันทบุรีเป็นดาราสมัยแผลเก่านู่นไง นะชลัดก็เป็นนักร้องแอนมิตรชัยก็ใช่ใช่ไหมแต่ว่าชัยยานี่ก็เป็นอ่างทองนะทุกคน อืม